เปิดภาพอบอุ่นแอฟ ทักษอรฉลองวันเกิดนนกุลพร้อมหน้าครอบครัว เป็นวันคล้ายวันเกิดปีที่ ยี่สิบแปด ของนักแสดงหนุ่มนนกุลที่พิเศษสุดๆเลยล่ะค่ะ เพราะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครอบครัวของนนกุลนั้นได้จัดปาร์ตี้เล็กๆ พากันไปดินเนอร์ที่ร้านหรูเป็นการฉลองกันในครอบครัว และแน่นอนค่ะว่างานนี้หวานใจอย่างแอฟ ทักษอรนั้นก็ไม่พลาดที่จะไปด้วย โดยมีโมเมนต์น่ารักน่ารักถ่ายรูปครอบครัวของนนกุลออกมาให้ได้เห็น โดยน้องสาวทั้งสองคนของนนกุลนั้นได้แชร์โมเมนต์ดังกล่าว งานนี้เรียกได้ว่า ไอ จี แทบแตกกันเลยทีเดียวค่ะ แถมความน่ารักฟุ้งฟิ้งของครอบครัวเนี้ยก็ไม่ธรรมดาเลย ดูจากภาพแล้วยังแฮปปี้ตามเลยล่ะค่ะ เป็นครอบครัวที่น่ารักและก็อบอุ่นสนิทสนมกันที่สุดเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ